สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง เดินเข้ามาเราก็จะเจอกับอาคารอำนวยการ และเดินเข้ามาเราก็จะพบกับองค์พระวิษณุกรรมทางด้านซ้าย และทางด้านขวาก็จะมีโดมวอลเลย์ขนาดใหญ่ ตรงไปอีกหน่อยทางด้านซ้ายมือก็จะพบกับตึกวิชาพาณิชย์ และเดินตรงไปอีกก็จะเจอกับแผนกช่างซ่อมบำรุง และเข้าไปอีกหน่อยก็จะพบกับแผนกช่างก่อสร้าง และโรงอาหาร และบ่อน้ำประจำวิทยาลัย และเดินมาอีกทางเราจะพบกับแผนกช่างยนต์ และโดมฟุตซอลขนาดใหญ่ และข้างๆ แผนกช่างยนต์จะมีแผนกอิเล็กทรอนิกส์และแผนกช่างไฟฟ้า และข้างๆ โดมฟุตซอลก็จะมีตึกบริการ ข้างในตึกบริการชั้นที่ 1 นั้น จะมีห้องเกียรติยศ ชั้นที่ 2 จะมีห้องสมุด ชั้นที่ 3 จะมีแผนกคอมพิวเตอร์ และสุดท้ายทางด้านหน้าอาคารบริการก็จะมีสนามฟุตบอล และสนามเปตอง จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ